สวยคูณ5ไปเลยแม่โอ้โหดีมากทุกคนดอกนี้ ดอกเมื่อกี้คือดีมากวายมาแบบนี้สวย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมมาจองเวนะคะ ทุกคนค่ะมาปรับ bet กันก่อนนะคะ วันนี้เล่น 50แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ หมุนไปเลยค่ะวันนี้ 30 ที อุ้ยสวย อุ้ยไหลดีมากทุกคน โอ้ อุ้ยไปอีกแม่ โอเคทุกคนดอกแรก สุดๆ ได้มา 2,000 เลยอะทุกคนค่ะ <laughs> ดอกแรกก็ได้มา 2,000 เลยนะ มาลุ้นต่อนะคะ เดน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  โอเค เอาเรื่อง ได้มาอีก 1,400 นะคะทุกคนอันนี้นะ เอามา หมุนต่อ วันนี้คือทรงดีมาก วายแตกรัวๆ โอเค ทุกคนฟรีเกมจะเข้าไหมอะดูดิล้างกระดาน สวยงามมากทุกคนค่ะ ดีสุดๆ อ่ะ รอบนี้ได้มาเท่าไหร่คะ 6,900 เลยนะคะทุกคนค่ะ แจ่มแมวเอาไปเลยหลายๆนิ้วโป้งนะคะวันนี้ เอาไปเลยหลายๆนิ้วโป้ง อุ้ยหูยล้างกระดานอีกแล้วแม่ สวยงาม อุ้ยล้างกระดานไปอีก โอ้โห เสียงหายแล้ว <coughs> โอ้โอ ลั่นดีไม่ไหวทุกคน ดอกนี้ได้มา 5,000 นะคะ ครึ่งหมื่นเลยนะ แล้วแบบว่าเบ็ด50นะ เบ็ด50อ่ะมาลุ้นต่อ ลุ้นต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ย ฟรีเกมจะเข้าก็ไม่เข้า อุ้ยทุกคน <coughs> เจ็บคอเลย อุ้ยสวย ดีมากครับผม ป้าบาป้าบา โอเค ได้มีเท่าไหร่ครับเนี่ย 1,752 นะคะทุกคนค่ะ สุดยอด สวยงาม โอเค ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ 1,600 1,001 โอ้ยทุกคน 1,260 นะคะ <coughs> ความแบบว่าสมองเบลอ โอ้
ว้าว
โหทุกคนดอกนี้เอาเรื่อง ล้างกระดานแบบว่าขั้นสูงสุด <laughs> ได้มาอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย 5,000 เลยนะคะทุกคน 5,085 เลยนะ แต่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 โอเค สวยมากทุกคน วายแตก ล้างกระดานอีกไหม ดี ไปต่อครับผม อย่าหยุด สวยงามมากแม่ ได้มาอีกเท่าไหร่ครับ 3,800 เลยนะคะทุกคนค่ะ แต่แดนแต่แดนแต่แดน โอเค ไปต่อ อุ้ยทุกคนล้างกระดานอีกแล้ว แล้วดูวายแตกดิ วายแตกแบบรัวๆเลยนะคะ ทุกคนมันคิมิโนโตะมาก ได้มาอีก 6,185 นะคะทุกคนค่ะ เต้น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  อุ๊ย โอเค ทุกคนล้างกระดานอีกแล้ว ไปต่อครับผม อย่าหยุด ว้าว <laughs> โอเค ได้มาอีก 1,750 นะคะ โอ้โห โอ้ทุกคนดีมาก เบ็ด50คือดีมากจริงๆ ความไหลลื่น โอ้โห ไปอีก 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 คูณ5ไปเลยรัวๆนะทุกคน สวย แท้แดน ได้มาอีก 6,000 นะคะทุกคน แล้วคือแบบว่าเบ็ด50นะตอนนี้ เอามาเราลุ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ ได้เวลาเพิ่มเบ็ดแล้วทุกคนใช่หรือไม่ เดี๋ยวเพิ่มหน่อยนิดนึงนะคะ เป็น100นะทุกคนหมุนออโต้ไปเลยนะคะ30ทีเนาะ เดือดตื้อดือตื้อตึง ว้าวไปอีก คูณ3แล้วทุกคนคูณ5ไปเลยแม่โอ้โหดีมากทุกคนดอกนี้ ดอกเมื่อกี้คือดีมากทุกคนอะไรมันจะไหลไปได้ขนาดนี้ โอเคทุกคน ทีเดียวรู้เรื่อง ได้มา 15,000 นะคะทุกคนขา สุดยอด 15,000 ที่รอคอยนะคะ 15,000 ทุกคนมันเกินปุยมุย มันเกินปุยมุย อุ้ย ทุกคนเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วล้างกระดานอีกแล้วแม่ ไปต่ออย่าหยุดยั้งครับผม โอเคเลยโอเคเลยได้มาอีก 10,000 เลยนะคะทุกคนค่ะ 10,000 เลยเด้อ แต่ละดอกความปังนี้ แดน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  อุ้ยทุกคนเมื่อกี้ ฟรีเกมเกือบเข้าแล้วอีกหนึ่งตัวข้างบนเนาะอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้ววายมาแบบนี้สวย ทุกคนมันเกินไปมากมาจองมันเกินไปแล้ว ได้อีกเท่าไหร่ครับ 10,000 เลยนะคะทุกคนโหวันนี้คือแบบตาแตก <laughs> ตาแตกไปเลยนะคะ แจกแบบแหลกลานไปเลยนะ เดิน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  อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่ทุกคน ทุกคนดูดิ ทุกคนเลย รอบนี้คือแบบหงายหลัง ชัวร์ ชัวร์เลย ได้มีอีก22,000 นะคะทุกคน จะพูด200ตลอดเลยนะแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วนะ อ่ะลุ้นไปลุ้นไป วิทุกคนวันนี้คือทะลุเป้าแล้วนะจริงๆ อุ๊ย โอ้โห ก็ยังไหลอยู่นะทุกคนค่ะ เบ็ด100อ่ะไปต่อ ได้มาอีกเท่าไหร่ 10,000 โอ้โห ทุกคน 10,000 เต้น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 
条
อุ้ย เอาอีกแล้วแม่ วายมา สวย อะ ดอกสุดท้าย โอ้โห ได้มาอีกเท่าไหร่ครับทุกคน 3,600 นะ อ่ะทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอไว้แค่นี้นะคะ ได้มาเยอะแล้วนะ ไปแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย